เราต้องเชื่อไว้นะเรื่องบุญนะ เขาบอกว่าทำบุญเนี่ยมันเหมือนกับปลูกต้นไม้ เพราะมันต้องมีผลเหมือนกันใช่ไหมเล่า เรามีบุญคือการให้ทานติดตามมาทำมามาก ใช่ไหมเล่าเวลาเรามาเกิดไอ้ทานที่เรามีมาเนี่ยมันก็เตรียมสมบัติพัสถานเรามารอเรา เราได้หอบเอาสมบัติพัสถานมาจากไหนหรือเปล่าแล้วเกิดมาเนี่ยไม่ได้หอบมาเลย มันมีสมบัติมารอเราอยู่ก่อนทั้งนั้น อะไรเรามาจัดให้ ก็บุญไงแล้ว บุญให้ทานก็มาจัดทรัพย์สมบัติไว้ให้ บุญรักษาศีลก็มาจัดรูปร่างไว้ให้ บุญสวดมนต์ภาวนาก็มาจัดสติปัญญาไอคิวเอาไว้ให้เรา ไอ้ที่เราได้ทรัพย์สมบัติรูปสมบัติคุณสมบัติที่ เป็นเครื่องเกื้อกูลให้ชีวิตเราอยู่อย่างมีความสุขสบายในปัจจุบันเนี้ยก็เพราะว่าเราได้ปลูกไว้ทั้งนั้น เอาทรัพย์มาปลูกเป็นต้นทานไว้ ทานที่เราเอามา บริจาคกันเนี่ย จะเป็นอะไรก็ตามสิ่งที่เราเอามาบริจาคเนี่ยเราเรียกว่าทรัพย์ เอาเงินทองของกินของใช้เสื้อผ้าอาภรณ์ข้าวปลาอาหารมาบริจาคเนี่ย สิ่งที่เราเอามาบริจาคนี่เราเรียกว่าทรัพย์เราเอาของมาบริจาคเนี่ย ก็เท่ากับเอาทรัพย์เรามาปลูกเป็นต้นทาน มองให้เข้าใจนะ เอาทรัพย์มาปลูกเป็นต้นทานไว้ ต้นทานนี่เราใช้ทรัพย์ปลูก เวลาต้นทานมันเจริญเติบโตออกลูกมันออกเป็นอะไรล่ะ ก็เราใช้ทรัพย์ปลูกเวลาออกลูกมันก็ออกเป็นทรัพย์ไงที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าหว่านพืชเช่นใดได้ผลเช่นนั้นนะหมายถึงอย่างนี้ เราหว่านข้าวเวลาข้าวมันออกรวงเป็นอะไรมันก็ออกเป็นข้าวเพราะเราใช้ข้าวปลูก เราปลูกมะม่วงใช้อะไรปลูกล่ะ ก็ใช้เม็ดมะม่วงปลูกใช่ไหมเล่า เวลาม่วงออกลูกมันออกเป็นอะไรมันก็ออกเป็นมะม่วง ก็ต้นทานนี่เราใช้ทรัพย์ปลูก ใช่ไหมเล่าเราใช้ทรัพย์ปลูกเวลาต้นทานมันออกลูกมันก็ออกเป็นทรัพย์ไง นี่แหละหว่านพืชเช่นใดได้ผลเช่นนั้นมันเป็นสัจธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ เพราะนั้นพวกเราต้องเข้าใจอย่าไปประมาทว่าบุญเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเรา ที่เราอยู่ได้ทุกวันเนี่ยมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้มากบ้างน้อยบ้างแตกต่างกันมันขึ้นอยู่กับบุญที่เราปลูกไว้ ถ้าบุญเราปลูกไว้มากปลูกไว้ดี มันก็เจริญก็งามให้ผลดีให้ผลมาก ต้องนึกให้เห็นนะ ให้เห็นต้นบุญแล้วเราจะไม่ประมาทเรื่องบุญ ให้มองเห็นว่าบุญเท่านั้นที่ เราได้พึ่งพาอาศัยมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้อยู่ทุกวันเนี่ยเพราะต้นบุญเราปลูกไว้ แล้วเราก็มาเก็บกินกันใช้กัน อย่าไปนึกว่าทำบุญน้อยแล้วมันจะไม่ได้อะไรอย่าไปนึกนะ บุญเนี่ยมันเป็นของอัศจรรย์ มันเป็นวิทยาศาสตร์ อัศจรรย์เป็นวิทยาศาสตร์ยังไงทำน้อยต้องได้มาก ไม่ใช่ว่าทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยทำน้อยต้องได้มาก เราจะทำบุญสักบาทเนี่ยเราต้องเล็งเห็นเลยว่าบาทเดียวเนี่ยมันสามารถจะ ออกดอกออกผลเป็นร้อยล้านพันล้าน ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกติธรรมดานี่เป็นเรื่องธรรมดา เปรียบเทียบให้ฟัง เหมือนมะม่วงเม็ดเดียวเนี่ยเรามาปลูกเป็นต้นมะม่วง มองเห็นไหม มะม่วงเม็ดเดียวเวลาเรามาปลูกเป็นต้นมะม่วงเนี่ยมันงอกขึ้นเป็นต้นมะม่วงแล้วว่ามันออกลูกมันออกลูกเดียวไหม มะม่วงเม็ดเดียวเนี่ยมันสามารถให้ผลได้เป็นร้อยล้านพันล้านมะม่วงต้นหนึ่งปลูกจากมะม่วงเม็ดเดียวเวลามันออกลูกมันออกกี่ลูกอ่ะ มันก็ออกเป็นร้อยลูกพันลูกและไอ้ร้อยลูกพันลูกมันไปขยายพันธุ์ได้อีกเต็มโลกเห็นไหมเล่า ทำบุญบาทเดียวอย่าไปนึกว่ามันไม่ได้อะไร มะม่วงเม็ดเดียวปลูกมันไม่ใช่ออกลูกลูกเดียว เห็นหรือยังนี่เรื่องบุญประมาทไม่ได้